สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกันอยู่สวนผักสวนครัวหน้าบ้านเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาชมแปลงผักหอมเนาะจ้า ผักหอมเขียวน้อย ผักหอมดอกเนาะจ้าพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ข้างถนนจ้าพี่น้อง ข้างถนนนั่น ทางเข้าเฮือนเนาะจ้า อันนี้ในกระถางหมู่นี้เนาะจ้าพี่น้อง อันนี้เก็บขายไปหลายแล้วเนาะจ้า แต่ว่าอยู่ในหนานอยู่ในพื้นนี่กำลังสิงามจ้าพี่น้อง นี่ก็มีดอกอยู่เด้อจ้านี่ ก็ได้เก็บดอกกินเรื่อยๆ อยู่เนาะจ้าพี่น้อง ได้เก็บกินเก็บขายอยู่เนาะจ้า แต่ว่าหั้งกอบ่ทันได้แตกกอดกเนาะจ้า แต่ว่าก็ยังมีดอกให้เก็บอยู่เนาะจ้าพี่น้อง เป็นพันธุ์หอมดอกจ้านี่ หอมดอกที่เฮาขายอยู่ในออนไลน์นั่นล่ะจ้า ที่ส่งขายกันอยู่ตอนนี้เนาะจ้า อันนี้ก็คือปลูกขยายพันธุ์ไว้ถ้าขายพันธุ์เนาะจ้าพี่น้อง บ่ได้ปลูกขายดอกเนาะจ้า แต่ว่าถ้ามีดอกออกมาเฮาก็เก็บออกจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ถ้าบ่เก็บออกก็สิบ่แตกกอดีเท่าที่ควรเนาะจ้า ถ้าเก็บดอกออกแบบนี้กอก็สิแตกกอเร็วเนาะจ้า แล้วก็สิมีดอกออกให้เก็บเรื่อยๆ แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง จนกว่าจะเบิดไอ้ช่วงหน้าหนาวเนาะจ้า จริงๆ นี่ก็เข้าไปหน้าร้อนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าดอกก็ยังพอมีให้เก็บอยู่เนาะจ้า ปกติผักหอมดอกนี่เขาจะนิยมออกดอกช่วงหน้าหนาวเนาะจ้าพี่น้อง หน้าอื่นก็มีดอกให้เก็บประปรายจ้า แต่ว่าก็บ่ได้งามสมบูรณ์ดีคือช่วงหน้าหนาวเนาะจ้า อันนี้เฮาก็ปลูกไว้ถ้าขายพันธุ์เนาะจ้าพี่น้อง ก็บ่ได้บำรุงใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอิหยังมากมายเนาะจ้า มาฝั่งนี้เป็นขิงจ้าพี่น้อง ขิงกินใบเนาะจ้า ใบก็ยุบไปแล้ว อันนี้หนานนี้แต่ก่อนนี่ในวงล้อนี่เป็นผักหอมดอกเนาะจ้า แต่ว่าตอนนี้เก็บขายไปเบิดแล้วจ้า ก็จะเหลือต้นผักแป้นเนาะจ้าพี่น้อง ต้นกล้าผักแป้นที่เฮาหว่านเมล็ดไว้กำลังเกิดเนาะจ้า กระถางนี้เป็นกระถางบักเขือจ้าพี่น้อง บักเขือสีม่วงเนาะจ้า น้ำกะบกกะบางไปแล้วจ้าพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วเนาะจ้า นี่ก็รอฝนละจ้า รอฝนมาเติมน้ำให้เนาะจ้า ขอดบ่อไปแล้วจ้าพี่น้องนี่ เพราะว่าเฮาก็ได้ขึ้นมาหดน้ำผักซุมื้อเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นพันธุ์ผักหอมดอกละจ้าพี่น้องที่เว้าให้ฟังเนาะจ้า พี่น้องท่านใดสนใจซื้อพันธุ์ผักเนาะจ้า สั่งพันธุ์ผักหอมดอกไปปลูกกะสามารถกดเข้าไปสั่งได้เด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นทางเพจบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิกเนาะจ้า หรือว่าจะเป็นช่องแอปส้มเนาะจ้าพี่น้อง ชื่อร้านว่าบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิคคือกันเนาะจ้า มาฝั่งนี้เป็นผักขึ้นฉ่ายปลูกใส่กระถางไว้จ้าพี่น้อง อันนี้ปลูกไว้ถ้ากินเนาะจ้า ผักหอมดอกนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง หน้าหนาวเฮาเก็บดอกมาผัดได้เนาะจ้าพี่น้อง ส่วนหน้าอื่นเฮาก็สามารถกินต้นกินใบได้ปกติเนาะจ้า เอาไปผัดไปอ่อมได้ปกติจ้า นี่เนาะจ้า ก็ปลูกไว้แบบนี้ละจ้าพี่น้อง ปลูกง่ายๆ นี่ละจ้า ปลูกไว้จั่งใดก็รอดเนาะจ้า ผักหอมเป็นผักที่ปลูกง่ายเนาะจ้า ทนทานเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปแล้วจ้าพี่น้อง ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า จั่งใดมาพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีจ้า